คืนฝนตก ห้องดับจิตที่เย็นเฉียบ กลับเริ่มหายใจได้เอง เสียงเครื่องทำความเย็นกลายเป็นจังหวะชีพจร แสงไฟกระพริบเหมือนหัวใจเต้นของบางสิ่งที่ยังอยู่ ผมเริ่มเห็นเงาและได้ยินเสียงจากศพที่ไม่ควรมีชีวิต พวกเขามาทีละคน เหมือนมีบางอย่างค้างคาในที่แห่งนี้ หญิงสาวผมเปียกน้ำกลับมาทุกคืน เธอคือร่างไร้ชื่อในตู้เย็นช่องหก ทุกครั้งที่เธอปรากฏ น้ำจะหยดจากขอบประตู ราวกับมีฝนตกอยู่ข้างใน คืนหนึ่ง เธอถือสมุดบันทึกเล่มเก่าของโรงพยาบาลมาให้ ในเล่มมีภาพเธอกับภารารมคนหนึ่งที่ผมเคยเห็นเฝ้าศพเด็ก เขาเป็นคนผลักเธอลงคลอง ตอนนั้นเธอกำลังตั้งครรภ์ได้5 เดือน เธอร้องไห้ แต่น้ำตาใสเหมือนหยดน้ำจากตู้เย็น เธอบอกให้ผมหาของบางอย่างในห้องเก็บของเก่า ผมเจอถุงดำที่ข้างในมีเสื้อผ้า และโทรศัพท์เครื่องเก่าที่จอแตกร้าว เมื่อต่อสายชาร์จ ภาพสุดท้ายในนั้นคือ เธอที่ยิ้มริมคลอง และชายคนนั้นยืนอยู่ด้านหลัง เหมือนกำลังผลักเธอลงน้ำ เธอมองผมและพูดเบาๆว่า รูปนี้ต้องได้ออกไปอยู่ข้างนอก ผมพยักหน้า เธอยิ้มบาง ก่อนร่างละลายเป็นไอน้ำหายไป ทิ้งเพียงคราบน้ำไว้บนพื้น ผมวางโทรศัพท์ไว้บนโต๊ะ เขียนบันทึกลงในสมุดว่า หญิงไม่ทราบชื่อ ได้ชื่อคืนแล้ว และรูปสุดท้ายของเธอจะได้ออกไปอยู่ข้างนอก คืนต่อมา เครื่องทำความเย็นดับ เสียงฝีเท้าดังขึ้นในความมืด สมุดของผมมีข้อความใหม่ ว่า ปิดตู้ให้ครบทุกช่อง เขาจะกลับบ้านคืนนี้ ผมปิดตู้ทีละช่อง ไอเย็นลอยออกเหมือนลมหายใจของใครหลายคน และเมื่อช่องสุดท้ายปิดลง แสงไฟในห้องดับพร้อมกัน ก่อนกลับมาติดอีกครั้ง ทุกคนที่เคยตายในห้องนี้ หญิงผมเปียกน้ำ ภาราโรง ชายไม่ตลาด ชายในรถ และคนอื่นๆ ยืนอยู่ในกระจก ยิ้มให้ผมก่อนค่อยๆ จางหายไป ผมรู้ว่าเรื่องทั้งหมดจบแล้ว ห้องเย็นกลับมาเงียบอีกครั้ง แต่ไม่หนาวเฉียบเหมือนก่อน ผมเขียนบันทึกบรรทัดสุดท้ายว่า คืนนี้ห้องเย็นอุ่นขึ้น